มาเด้อค่ะ กินแซบแบบนัวๆค่ะ แกงหน่อไม้ สิตีหนึ่งล่ะ คิดอยากเว้ย แต่แซ่บค่ะเว้ย นี่เนาะ บักพริก อืม ใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่ตีนไก่ค่ะ อืม ใส่เห็ด จำปียอง ซื้อมาใส่อัน กุ้งถัง <laughs> ก็เลยว่าใส่ โอ้ยบ่ปานใดเห็ดอันนี้ เอาใส่ในอันแกงหน่อไม้นะ ว่าอยู่ว่าคือเป็นคิวๆ มันเป็นคิวๆแหม อืม ที่อยากนึกว่าไฟไหม้หม้อ บ่แม่น นึ่งเห็ด เราใส่หอมเข้าไปแล้วก็แซ่บคือเก่า ชะอม กับใบแมงลัก กับดอกฟักทองค่ะ ใส่ปลาแห้งปลาหมึกแห้ง โอ้เป็นไข่ เป็นไข่แบบบ่บ่มีไข่เลยค่ะ อืม อืม ซิลเลอร์ <laughs> เลิกแบบซี ใส่บักบวบ บักบวบแก่อร่อยนะ ใส่บักบวบแก่มีเม็ดด้วยนะ อืม ใบแมงลักฟักทอง ยอดฟักทองชะชะอมบักฟักขา ฟักขาหนานี่อยากแพง ยี่สิบบาทในน้อยๆยอดหนึ่ง คนมากินก็กิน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 เนาะเธอว่าบ่ กินก็ ก็คืออาชีพนี่ล่ะไปว่าความจริงโลดเถาะ เออ เว้าแล้วก็ได้ ไป ไปแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ